กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดพิธีมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมกระทรวงพม.ครั้งที่ 11 ขึ้น โดยนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้มอบให้ ซึ่งคนดีและคนดังในสังคมทุกระดับที่ได้รับการประกาศคุณงามความดี 10 คน 10 ด้านนายกัมพล ตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้รับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมด้านผู้มีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะมอบมรดกทางธรรมชาติให้เป็นมรดกทางการศึกษาแก่เยาวชนรุ่นหลังได้มาเรียนรู้และพัฒนาสืบต่อไปนายกัมพลกล่าวว่ากว่า 40 ปีที่ผ่านมาสวนนงนุชดำเนินกิจการตามแนวคิดของคุณแม่ที่ต้องการให้สวนนงนุชนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของเด็กและเยาวชนโดยพยายามพัฒนาสวนนงนุชด้วยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ใช้เทคโนโลยีและของเล่นดึงดูดเยาวชนให้เข้ามาท่องเที่ยวศึกษาเรียนรู้เพราะตระหนักมาตลอดว่าการเรียนรู้ของเด็กเป็นสิ่งสำคัญการสร้างแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติเป็นการปลูกจิตสำนึกเป็นการสร้างฐานรากให้คนรักธรรมชาติและเพื่อความยั่งยืนต่อไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมนี้สนับสนุนโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวมุ่งให้กำลังใจกับคนที่ทำความดีในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็สามารถได้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม